ซื้อขนมอ่ะ
ตังค์หนูอยู่ไหนเล่า
อยู่ในกระเป๋า
เอาไปซื้อก่อนไป
ไม่จะไปซื้อ
เอาน้องเขาเล่นอยู่
ไปกินขนมเล่นกันโอเคพ่อถือ
อืม
กินขนมกันพี่เชอรี่มากินขนมกัน
ไหนขอดูตังค์หน่อย กี่บาท
310 บาท ซื้อแค่20 บาท
ไหนโอ้โหเยอะเลย หนูจะใช้แบงค์ไหน
แบงค์
แบงค์20ก็พอ
ไม่
กลับบ้าน
พูดอะไร บ๊ายบายบ๊ายบาย พูดจำใครบอก
ว่านอย่าเพิ่งเข้าไปมีคนอยู่ในห้องน้ำ มาไวเนาะ ลงมาให้น้องเล่นด้วย
เอ้ยมาเล่นต้นแอบปะ
เออเล่นซ่อนแอบไหม